ครั้งแรกก็ลำดับการสอนยังไม่ค่อยแม่นทำกันไม่รู้ลำดับขั้นตอนก็จะมั่วๆนิดนึงไม่อยากรับเหมาแล้วมันแบบเบื่อที่จะดูพนักงานหรือดูคนงานเยอะๆก็ยอดขายประมาณวันแปด
แปดล้านเลยเหรอพี่
แปดลูกเองสามปีได้แปดลูก
มาช่วยกันกด Subscribe ให้ถึง หนึ่งแสน sub ด้วยกันนะครับ
อ่ะวันนี้มามา recap นะเพราะว่านี้คือพนักงานที่อยู่ไม่ถึงชุดแรกนั่นเลยอยู่ไม่ถึงอยู่ไม่ยังไม่ทันเริ่มถุยอะไรเนี่ย อยู่อะไรวะอยู่
อ่า
อยู่ไม่ทันอบรมรุ่นแรกนะ
อ่า
เรามาย้อนกันว่า สิบแปด ปีที่ผ่านมานี่คือแคมเปญฉลองครบรอบ สิบแปด ปีที่เราจะเปิดอบรมรุ่นที่ หนึ่งร้อย เรียกได้ว่าเป็นอบรมแบบ สิบแปด ปีสอนฟรี แปด อาชีพเราก็เลยมา recap ย้อนหลังกันไป สิบแปด ปีที่แล้วที่เราเปิดรุ่นที่หนึ่งกับรุ่นที่ร้อยนะมันต่างกันยังไงมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างแล้วก็ให้น้องๆในทีมงานเนี่ยได้เห็นภาพอบรมในรุ่นแรกที่มีความแตกต่างจากยุคปัจจุบันเนี่ยขนาดไหนนะอ่ะมาเริ่มก่อนตรงนี้ที่เพจของเราปัจจุบันชื่อเพจเราคือ CONCRETE DECOR THAILAND แต่ว่าเมื่อก่อนเนี้ยมันไม่ใช่ชื่อนี้เราจะใช้ชื่อคำว่าชมรมสแตมป์คอนกรีตแห่งประเทศไทย
อันนี้คือชื่อแรกเลยพี่
นี่ชื่อแรกเลยเมื่อก่อนนี้มันเป็นคนแบบนับคนกดไลค์ตอนนี้มันนับผู้ติดตามแล้วมันเลยน้อยเมื่อก่อนมันหนึ่งแสนคนไปแล้วอ่าแต่เราปลิวไปแล้วนะเพจเราปลิวไปแล้วโดนแฮ็กไปหายไปเลยตอนเมื่อก่อนเรามีสิบเพจคนติดตามหลักแสนหลัก
ไม่ได้นับผู้ติดตาม
เจ็ดหมื่น ขึ้นหมดเลยปลิวพร้อมกันสิบเพจโดนแฮ็กทีเดียว
กู้คืนก็ไม่ได้
กู้คืนพยายามกู้คืนหลายรอบแล้วก็เอากลับมาไม่ได้ Facebook ไม่ได้ใจดีกับเราเลยก็เสียไปจนปัจจุบันนี่แหละเราเลยมาอยู่ที่ CONCRETE DECOR THAILAND หาอุปกรณ์ตกแต่งปูนได้ที่นี่นั่นเองเรามาดูรุ่นที่หนึ่งกันดีกว่าก็มา recap กันแล้วถ้านับย้อนไปนะเราจะย้อนไปที่ปี สองพันสิบ เราเริ่มรุ่นที่หนึ่งหรือว่าเปิดเพจเลยดีกว่าตอนนั้นพี่ก็ทำกันเองกับน้องสาวคือพี่มุ้ยนะครับยาซีนีกับบันทองเนี่ยทำคู่กันเปิดเพจทำเองทุกอย่างเมื่อก่อนนี้ยังไม่ได้มีทีมงานจัดอบรมเองโปรโมทเองถ่ายรูปเองทุกอย่างทำกันอยู่สองคน
แล้วก่อนแล้วแล้วมันเริ่มต้นยังไงพี่แบบว่าอยู่ดีๆเนี่ยมันทำไมพี่ถึงแบบเฮ้ยเรามาเปิดเพจกันดีกว่าเว้ยอะไรเงี้ย
มันเริ่มมาจากทำรับเหมาคอนกรีตพิมพ์ลายก่อนก่อนหน้านี้ก่อนจะเปิดชมรมเนี่ยน่าจะประมาณห้าปีก่อนเริ่มทำรับเหมาอย่างเดียวเลยก็คือรับเหมาทำพื้นคอนกรีตพิมพ์ลายอ่ะใครจ้างก็ไปรับเหมาต่อตารางเมตรมีทีมงานรับเหมาอย่างเดียวจนมาจุดเปลี่ยนที่ว่าเริ่มไม่อยากรับเหมาแล้วมันแบบเบื่อที่จะดูพนักงานหรือดูคนงานเยอะๆงานเองก็ไม่ทันปัญหามันก็เยอะเพราะคนมันเยอะมีนั้นมีแปดทีมก็ต้องดูแลแปดทีมทีมละแปดคนอย่างต่ำตอนนั้นก็ช่างที่เก่งๆก็จะมีอยู่แค่ สองสาม ทีมที่เหลือก็เริ่มฝึกเพราะงั้นมันก็เลยมีความวุ่นวายแล้วก็ก็รู้สึกเหนื่อยแล้วก็ทำงานไม่ทันไม่เพียงพอกับคนที่ทักเข้ามาทักเข้ามาอยากทำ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 ดูงานไม่ทันนั่นเองเริ่มอบรมรุ่นที่หนึ่งเริ่มจากที่ชื่อ สองพัน ชื่อแรกเนี่ยก็อบรมที่นั่นเลยย้อนไปเดือนปี สองพันสิบเอ็ด เดือนกันยาวันนั้นยังไม่มี
โอ้โห
เดือนตุลาหรือเปล่าเดือนพฤศจิเดือนพฤศจิเอามีแล้ว
อะไร
นี่คือวันที่เปิดนี่ไง
อะไรนะเปิดเพจใหม่
เปิดเพจใหม่
สำหรับการอบรมแต้มคอนกรีตนะคะติดตามข้อมูลหรือสอบถามได้ที่นี่เลย
อบรมนะคะ ข้อมูล เนออ่าเย่เย่
อะไรนะเย่เย่
เย่เย่ก็มา
ใครโพสต์เนี่ยพี่
ไอ้น่าจะเป็นพี่มุ้ย
พี่มุ้ยอ๋อตอนนั้นยังไม่มีแอดมิน
อ่าพี่มุ้ยยังเป็นมินทำกันเอง
อ๋อก็คือโพสต์กันเอง
ก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องจริงจังขนาดนั้นก็เลยมามีเย่ๆเพื่อให้มันดูไม่ทางการมากน่าจะเปิดเพจวันนี้แหละสิบสี่พฤศจิกายนเลยนี่ก็จำไม่ได้เหมือนกัน
แต่ก็ถือว่าตอนนั้นก็ยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลยนะพี่นะยังเด็กๆอยู่เลย
ก็ยี่สิบบวกแล้วมันก็น่ะเริ่มเข้าทำงานจริงทำงานตั้งแต่ประมาณมห้าแล้วโดนบังคับทำงานตั้งแต่มห้าแล้วไม่ได้ติดเรื่องว่าอายุเท่าไหร่แล้วมันทำงานตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนี่มาแล้ว เจ็ดธันวาเอ้าทำไมมันเป็นรุ่นที่สองจุดที่อ้าวเจ็ดธันวาปีสองพันยี่สิบเอ็ดรุ่นหนึ่งหายไปไหนวะอ๋อรุ่นหนึ่งอยู่นี่อ๋อนั่นมันคือโพสต์
อ๋อนี่นี่นี่รุ่นที่หนึ่ง
นี่คือรุ่นที่หนึ่งเจ็ดธันวาสองพันสิบเอ็ดโอ้โห
ก้าวแรกของการอบรมเป็นทางการ
ก้าวแรกการอบรมเล็กๆน้อยๆก้าวแรกของการอบรมเชิงปฏิบัติความรู้เบื้องต้นสแตมป์คอนกรีตรุ่นที่หนึ่ง
อืม
สองห้าห้าสี่
ห้าสี่ปีห้าสี่
สองกันยา
น้ำท่วมตอน
เนี่ยจะเป็นชื่อเดิมอยู่เลยบริษัททูเทาซัน Progress เห็นไหมจัดโดยชมรมสแตมป์คอนกรีตอ่า
น่าจะหลังน้ำท่วมนั่นแหละบ้านเรา ที่แรกนี่จัดที่ไหนอะพี่
ก็คือบริษัท ทู เทาซัน Progress เลยที่เป็นโรงทุกวันนี้ยังเป็นโรงผลิตเราอยู่เลยอ่ะก็คือจัดเนี้ยนี่คือด้านหน้าเลยก็รูปก็ยังเป็นแบบถ่ายด้วย
อ่า
Samsung Galaxy ไหมจำแม้กระทั่งมือถือได้ ไหม Samsung Galaxy Tab มา
แท็บแท็บด้วย
แท็บด้วยแท็บด้วย
แล้วเราสื่อสารยังไงให้เขามาตอนนั้นพี่
ตอนนั้นเนี่ยมันใช้เพจเนี่ยก็ยังยิงโฆษณาไม่เป็นก็เลยรุ่นแรกน่าจะเป็นรุ่นที่พวกช่างๆที่เรารู้จักคนรู้จักบ้างหรือเป็นเรียกว่าเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นช่างที่เคยทำงานร่วมกันหรือบางทีไปรับเหมาหน้างานนี้แล้วก็มีช่างที่เรารู้จักอ่าลองพี่ชวนโทรชวนช่วงระหว่างนั้นแหละ
อ๋อ
สามสี่ เดือนก่อนจะเริ่มสอนเนี่ยก็คือเริ่มเก็บลูกค้าแล้วแล้วก็มาสอนนี่ก็ภาพบรรยากาศวันนั้นเลยกลางแจ้งไม่มีเต็นท์นะรถก็จอดอิเล็กเกะขะเนี่ย
ก็คือชวน ครั้งแรก
ประมาณนี้ครั้งแรกเลยก็เริ่มจากเรียงภาคซิตี้ข้างบนแล้วก็มาต่อแผ่นทางเท้าข้างล่าง step ก็เหมือนทุกวันนี้นั่นแหละ
มีปัญหาอะไรไหมครับครั้งแรกวันนั้นคือ
ครั้งแรกก็ลำดับการสอนยังไม่ค่อยแม่นทำกันไม่รู้ลำดับขั้นตอนก็จะมั่วๆนิดนึงช่างที่มีเป็นช่างของเราก็ไม่ได้เรียกว่าไม่ได้ซ้อมไม่ได้เคยสอนกันมาก่อนอ่ะก็ซ้อมไม่ถูกว่าจะเริ่มยังไงกระป๋องผิดบ้างอะไรบ้างมันมีผงลอกแบบกับสีเงี้ยอ่ะเราก็หยิบผิดกันบ้างมีช่วงแรกก็จะเลอะเทอะหน่อย
เราเรื่องแม่พิมพ์ไงพี่พวกแม่พิมพ์พวกอะไรอย่างนี้เราทำเองตั้งแต่ตอนนั้นเลยหรือเปล่า
คือตั้งแต่ช่วงระหว่างเรารับเหมาอ่ะเราก็ผลิตใช้เองอยู่แล้วนำเข้าแค่อาจจะชุดแรกๆแล้วก็เลยเริ่มที่จะขึ้นโมปั้นเองดูรูปแบบอ่าอาจจะมีการเอา pattern ที่มันใกล้เคียงกันแต่ว่าความเป็นธรรมชาติของหินเนี่ยเราก็ต้องสร้างขึ้นมาเองเป็นแบบของเราอ่ามันจะไม่ได้แบบว่าเอาก๊อปหินนั้นมาเป๊ะๆแล้วก็มีการสร้างโมด้วยตัวเองอย่างลายเนี้ยเนี่ยลูกกิ้งลายสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม
อันนี้มันคือลูกกลิ้ง
อันนี้เป็นลูกกลิ้ง
ทำเป็นลาย
ตอนนั้นยัง
ลูกกลิ้งที่ใช้มือ
กิ้งไป
ตอนนั้นยังไม่มี
กลิ้ง
ลูกกลิ้งที่ใช้ลูกกลิ้งตัวต้นแบบอันนี้จะเป็นตัวอันแรกเริ่มผลิตเลยนี่คือลายที่พี่มุ้ยเขาใช้ปืนกาวร้อนอ่ะกาวร้อนที่เป็นหลอดๆอ่ะแล้วก็มายิงวาดใส่โล
ไอ้ตัวจับ อ๋อไอ้ขาวยาง
อ่า
ของ โลขาวๆพลาสติกขาวแล้วก็เอาไปขึ้นโมเขาก็คิดว่ามันจะขายดีนะ
อ่าเป็นไงพี่
ก็ยอดขายประมาณประมาณแปดแปดได้
แปด
แปดล้าน
แปดล้านเลยเหรอพี่
แปดลูกเอง
โอ้โห
สามปีได้แปดลูก
โอ้โห
สามปี
เออเออขายไปสามลูกขายจริงอะสามลูกไอ้ห้าลูกเนี่ยแถมเขาไปฟรีบ้าง
ปีแปดลูก
ขาดสามลูก
<laughs> ไม่คือก็จริงแล้วขายไม่ดี
ตอนนั้นพี่คิดไหมว่ามันจะแบบประสบความสำเร็จมากขนาดไหนหรือว่าก็จะทำไปก่อนลองทำไปก่อน
มันก็ อยากจะลองทำไปก่อนอยากสอนไปก่อนก็แค่อยากให้คนไทยมีอาชีพเลยอยากให้ช่างรู้จักงานตัวนี้ตอนที่เราเอามาจัดอบรมเนี่ยคือวิชาเนี่ยหรือคอนกรีตพิมพ์ลายเนี่ยมันมีในอเมริกามาก่อนเราอ่ะสามสิบปีคิดดู
ต่างประเทศ
วันที่เราเปิดปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ย สองพันสิบเอ็ด เนี่ยวิชาเนี่ยหรืออาชีพที่อเมริกาเขาทำงานอยู่ก็คือสามสิบปีเขาทำมาก่อนแล้วแล้วจนปัจจุบันเนี่ยก็เท่ากับว่าเขาทำมาก่อนเราห้าสิบปีเหมือนกับว่าถ้ารวมปีแล้วนะแต่คือนับตอนณวันที่เปิดอะวิชาเนี่ยมีในอเมริกามาสามสิบปีแล้วคิดดูแต่คนไทยเพิ่งได้รู้จักในวันที่เนี่ยแหละรุ่นที่หนึ่งที่พี่เริ่มสอนเรียกว่ามันไม่มีใครเปิดอะนี่คือที่แรก
เราไม่ค่อยรู้จัก
คือเราเป็นที่แรกเลยที่สอนเกี่ยวกับงานสแตมป์
ที่แรกที่สอน คอนกรีตใช่ไม่มีใครสอนในไทยตอนนั้นเนี่ยจริงๆก็มีคนรับเหมาเนี่ยอยู่แค่ไม่เกินสามทีมทั่วประเทศเลยนะที่รู้จักกันอยู่สามเจ้าเนี่ยวนๆกันไปสามเจ้านี้ก็จะมีช่างหลายทีม
เรียกได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเนี่ยเรียกว่าเจ้าแรกได้เลยเนาะ
CONCRETE DECOR ไทยของเราเนี่ยที่เริ่มสอนเจ้าแรกของประเทศไทย นี่ก็จะเป็นยุคนั้นก็มีนี่ทำปลาเริ่มเริ่มใช้เครื่อง ซี เอ็น ซี เข้ามาในการออกแบบโมแล้วเราก็เลยได้รูปปลาที่มันคมๆทำเกล็ดทำอะไรได้ไหมอันนี้ช่างหมูเองรูปขวา
ไหนพี่โอ้โหเดี๋ยวนะจำไม่ได้เลยเนี่ยนึกว่าตีอ้วน
นี่โอ้โห เออนั้นก็มีอร่อยเหาะร้านนี้เลยโอ้
มองแรกๆนึกว่าพี่กัน
อืม
กันอะไร
กันอะไร
การจอบพลัง
มันกำลังทุกวันนี้ก็เกือบเหมือนอยู่ในโหนดเนิร์ดเลขบัญชีมาเลยไม่ใช่
นี่พี่สงพี่สงกรานต์มั้ยเนี่ยพี่พี่สงกรานต์
โอ้กสิกรเหรอ
ไม่ใช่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 
ใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่ พี่สงกรานต์ยังไม่มาเลยตอนนั้นมายังพี่ยัง
อันนี้ยางยางนี่รุ่นหนึ่งนะหนึ่งรุ่นหนึ่งอันนี้สอนสีกดย้อมคอนกรีตนะก็คือตอนนั้นก็เป็นว่าสีที่ทาพื้นเนี่ยจริงๆแล้วแบบเป็น
อ๋อสีกด
acid stain ก็เรานี่แหละอ่าเรียกว่าเราเนี่ยทุกอย่างอันนี้คือครั้งแรกของประเทศไทยหมดทุกอย่าง
แล้วตอนอบรมนี่เราอบรมมีคอร์สอะไรบ้างพี่สแตมป์อย่างเดียวครับ
ก็เน้นหลักไปที่คอนกรีตพิมพ์ลายแต่ว่าก็จะให้ผู้อบรมได้จับก็จะมีพวกงานตกแต่งปูนก็คือแผ่นทางเท้าสีกดย้อมคอนกรีตในการแบบสีทำทาหรือพวกงานที่เป็นงานฉาบผนังอ่างานฉาบผนังเราก็สอนไปเนี่ยเนี่ยเขาสอนให้เขาฉาบตอนนั้นก็จะมีพวกพลิกแพลงไปทำงานบนบ้านโฟมบ้างอะไรบ้างแต่ว่าหลักๆก็คือจำไม่ค่อยได้แล้วเนื้อหาตอนเรียนตอนนั้น
แต่คนก็มาเยอะเหมือนกันนะ
คนตอนนั้นก็รุ่นแรกก็น่าจะประมาณสามสิบ
เพราะปัจจุบันของเราแบบแยกเป็นหลายคอร์สไงพี่มี polishing
ใช่มันคอร์สเรามีเป็นตอนนี้มีประมาณแปดแถมมีสอนสามจังหวัดแล้วด้วยตอนนี้ก็มีเชียงใหม่ชลบุรีแล้วก็สมุทรสาครที่เราสอนหลักๆสามจังหวัดแล้วเต็มทุกรุ่นเรียกว่า
ว่า
หนึ่งถึงห้าสิบ แรกไม่มีรุ่นไหนที่ไม่เต็มเลยช่วงแรกสามสิบก็ขยับมาเป็นเริ่มตามไซส์ของห้องอบรมไซส์ห้องอบรมมันเริ่มใหญ่ขึ้นก็รองรับได้จากยี่สิบ สามสิบ สี่สิบมาจนสูงสุดอ่ะห้าสิบตอนนั้นยังเก้าอี้ยังไม่ได้เป็นเก้าอี้แบบอบรมจริงจังนี่โซฟาเห็นป่ะตรงนี้โซฟานะ
ก็คือนั่งกันตาม feel
นั่งกันตาม feel เลยโซฟาแล้วก็เนี่ย
นั่ง
มาพบปะ
นี่คือโต๊ะพี่มุ้ยเขาทำงานนี่คือโต๊ะทำงานนี่แหละ
สังสรรค์
นั่งอยู่นี่คือพี่มุ้ยใช่ไหมพี่
นี่คือในห้องอ่าคือพี่มุ้ยนะครับ
เอา
นี่คือในห้องเป็นห้องของ ซี อี โอ นั่นแหละแล้วก็ทำงานอยู่นี้ก็คือเอาอบรมห้องนี้ไปเลยเก้าอี้พลาสติกเห็นไหมบรรจุคนได้แค่นี้แหละเต็มที่ไม่เกินสามสิบอ่ะรุ่นแรกไปเราก็ดูกันยาวกันนะเนี่ยรุ่นสองอ่ะรุ่นสองตอนยี่สิบสองตุลาปีห้าสี่แล้วอันเมื่อกี้นี้ปีห้าสี่เหมือนกันว่าห้าสี่
ห้าสี่เหมือนกันห่างกันไม่กี่เดือน
เนี่ยมาเดือนตุลาอันนี้ก็พี่มุ้ยยังสาวๆอยู่นะครับ
อืมกำลังสวยเลยนะเนี่ย
สวยมาก
แล้วก็อบรมรุ่นที่สองก็ห้องเดิมเหมือนเดิม แล้วก็ก็จะเป็นพี่มุ้ยก็จะเป็นภาคทฤษฎีตอนเช้าเพราะมุ้ยทำสไลด์อะไรเก่งแล้วก็รวบรวมข้อมูลได้ดีก็จะเป็นคนสอนภาคทฤษฎีแล้วเขาก็คุกคีอยู่งานคอนกรีตพิมพ์ลายอยู่แล้วแต่ก็เลยเน้นไปสอนทฤษฎีเป็นหลักไปให้รู้ขั้นตอนการทำงานไปทั้งหมดของงาน
สอนด้วย เขาก็จะเป็น
recap อบรมตั้งแต่รุ่นหนึ่งประมาณนี้นะเรียบร้อย
อืม ถือว่าก็ผ่านมานานเหมือนกันนะพี่นะ
อาจจะได้อิ่มขึ้นนะในการจัดงาน
นานเนาะ
อืม
จัดงานอะไรนะพี่ที่เราจะมีขึ้น
จากงานสิบแปด
แปดปี
ปีฉลองครบรอบ สิบแปด ปี CONCRETE DECOR สอนฟรี แปด อาชีพก็เริ่มโปรโมทให้คนมาเรียนแล้วตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นี้เริ่มประกาศไปแล้วว่าลงสมัครได้ทั้งทักแชทลงทะเบียนให้เรียบร้อยเพื่อจะมาเรียนวันนั้นสอนฟรีจริงๆอยากเรียนตรงไหนมีบูธเปิดแปดบูธเดินเรียนได้เลยทุกบูธเนี่ยสอนแยกกันถ้าอยู่ตั้งแต่เช้าก็คือได้เรียนแปดวิชาเนี่ยฟรีเลยเรียนครบแล้วกลับบ้านไปแบบคุ้มๆซึ่งบางคอร์สเนี่ยสมมติอย่างคอร์สไมโครซีเมนต์เนี่ยปกติต้องมาเรียนต้องจ่ายเงินค่าสมัครค่าเรียนหรือค่าอุปกรณ์เนี่ย
คุ้มไหมถือว่าคุ้มไหม
สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทวันนั้นคือเข้ามาเรียนถ้ามานั่งหน้าคือเรียนฟรีสอนเหมือนกันเลยแต่ไม่ต้องจ่ายเงินสักบาท
อืม
สอนฟรี
เรามีอะไรพิเศษมอบให้คนที่มาไหมในงาน
คนที่ลงทะเบียนแล้วมางานเนี่ยก็จะได้จับแจกพวกของที่เป็นชุดอุปกรณ์ทำพื้นอ่าแต่ว่าเดี๋ยวต้องดูจะมีแจกแล้วมูลค่าน่าจะเกินหลักหมื่นที่เราแจกนะคนแจกนี้คนมาฟรีจับฉลากแล้วได้ไปเลยนะอันนี้คือแจกจริงๆเป็นชุดถึงอยู่ในช่วงจับฉลากก็คือได้กลับบ้านจริงๆเราแจกจริงอยู่แล้ว
Yes
สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
อ่าเจอกันแน่
เจอกันที่ งานครบรอบ สิบแปด ปี CONCRETE DECOR THAILAND
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
เราศูนย์รวมนวัตกรรมตกแต่งคอนกรีตครบวงจรด้วยประสบการณ์กว่า ยี่สิบ ปีในการผลิต จำหน่าย รับเหมา และการสอน เรามีความเชี่ยวชาญในการพิมพ์ลาย ลอกลาย ขัดเงา และการตกแต่งผนัง ไม่เพียงเท่านั้น เรายังมีสินค้าสำหรับสาย ดี ไอ วาย มากกว่า หนึ่งร้อย รายการ เรามุ่งมั่นที่จะพัฒนาทักษะความรู้และอาชีพ โดยมีคอร์สอบรมเกี่ยวกับคอนกรีตด้านต่างๆ และยังมีบริการรับเหมาที่ครอบคลุมทุกขั้นตอน หากต้องการดูสินค้าจริงๆ มาชมได้ที่โชว์รูมตึกหนังสือ CDT ที่พระรามสอง พบกับทีมผู้เชี่ยวชาญที่จะคอยแนะนำตลอดการเยี่ยมชม คุณสามารถเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเรา หรือดูรีวิวผ่านช่องทาง Facebook และ YouTube ของ CONCRETE DECOR THAILAND มีคลิปมากกว่า สามร้อย คลิปให้ท่านได้เลือกชม สามารถสั่งซื้อสินค้าทาง Shopee หรือ Lazada หรือต้องการคำแนะนำเพิ่มเติม สามารถติดต่อแอดมินผ่านทาง ไลน์ หรือ Facebook ได้ตลอดเวลา พวกเรายินดีให้บริการครับ
ซี ดี ที ผลิตขายรับเหมาสอน Polishing พื้นสแตมเขาก็สอน ช่างฝีมือดีอุปกรณ์ดีเลือกตกแต่งไม่เป็นสองเพราะที่นี่เขามีของ ซี ดี ที ผลิตขายรับเหมาสอน งานตกแต่ง ดี ไอ วาย ก็มีของ ทำเองง่าย